ยอืม
เป็นอะไรกัน
อิจฉาความรักค่ะ อุ้ย โอ้โห น้องป๊าป๊าจ้างมาเท่าไหร่อ่ะลูก โอ้ย
มันลูกกับฟ้าจริงๆว่ะ
ลูกพ่อชัดๆ
ว่าวันนี้ก็พรุ่งนี้ให้กลับบ้านกันเร็วๆ
พี่โลว่ายังไงนะคะ
เย็นเนี้ยกับพรุ่งเนี้ย
ค่ะแม่
กลับกลับไปให้เร็วๆเลยเนี่ย
เดี๋ยวพรุ่งนี้ชวนนะเรียมมา
ทำไมเราทำไมล่ะพี่โรจน์ทำไมวันนี้ต้องกลับเร็วอะคะ
รำคาญพวกเราเหรอ
วันจันทร์นี้ก็ต้องไปจีนแล้ว กี่วันกว่าจะกลับมาเนี่ย แล้วพวกเธอยังจะตั้งหน้าตั้งตาจะอยู่ยันดึกยันดื่นอีกเหรอเนี่ย
อ๋อ เขาคิดถึงกัน
นี่ถ้าไม่เกรงใจนี่วันอาทิตย์เข้าบ้านแม่อีกวันหนึ่งพี่โรจน์พอเถอะ